นี่ให้ดูแคคตัส สวัสดีค่ะ SP Family พรพรนะคะ วันนี้ ไม่มีคลิป อะไรเลยก็เดี๋ยวพาชม ดอกไม้เท่าที่มีนะคะ ชมบรรยากาศแถวหน้าบ้าน ตอนเที่ยงเที่ยงนี่ดู บรรยากาศแดดร้อนมากๆ เดี๋ยวพาไปชมในคลองว่ามีอะไรนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ อันนี้ดอกแคนตัสชุดใหม่นี่ค่ะ นี่ใครอยากปลูกแคนตัสชมดอกหาพันธุ์นี้มาปลูกเลยค่ะ เขาจะออกดอก บ่อยมาก แล้วก็ อยู่ทนด้วยนะคะ นี่อันนี้ อืม ที่ตูมอยู่วันก่อนนี่ค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆ ชมพูบานเย็น ส่วนอันนี้กำลังจะบาน อันนี้สวยงามเลยค่ะ ต้นนี้เป็นกระจุกเลย <laughs> เป็นกระจุกนะ ไปดูตรงส่วนอื่นกันนะคะ มีอีกไหม กับประมาณนี้ นี่มาดูมุมนี้ นี่คือมะม่วง ที่ถ่ายคลิปให้ชมบ่อยๆเนี่ยค่ะ ดู พอแตกยอดใหม่แล้วก็ช่อดอกอันใหม่กำลังจะออก นี่ทุกคนดู ภาพรวมๆสวยมากเลยค่ะ เนาะ มีทุกรุ่น เดี๋ยวพาไปดูตรงคลองน้ำ อืม ต้องเดินย่องมีนกอยู่ในคลอง น้ำแห้ง คลองน้ำแห้ง นกไปหมดแล้ว ฟังเสียงนก นกบินหนีจับภาพไม่ทัน แดดร้อนมาก เราไปดูอีกมุมหนึ่ง นี่ ต้นมะม่วง อันนี้เก็บภาพจากนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูอะไร นี่ค่ะ มะม่วงเบากำลังจะสุก นี่เลย ไม่ไหวข้างนอกร้อนเกิน ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ